ครับ เฮ้ยครับ สวัสดีครับ นี่วันนี้เด็กอยู่คนเดียวครับ เฮ้ย เสียงมันมาแล้ว เสียงใครมา เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย อย่า เฮ้ย มาแล้ว เห็นกันแล้วครับ มาแล้ว คู่แฝดของเรามาจากทำงานแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ย เอ้ย อย่ามีเสียงด้วยฝั่งนู้นครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์อยู่กับคู่แฝดคนละฝาครับ พี่น้องกัน ดูครับ อยู่คนเดียวมาตั้งหลายชั่วโมง เพิ่งเจอกันแล้วครับ ได้เจอกันแล้วตอนเย็นนะ
ได้เล่นเฉพาะตอนเย็น
ได้อยู่ด้วยกันเฉพาะตอนเย็นตอนเช้าก็อยู่ด้วยกันแต่อยู่คนละคอกครับ นี่ หลังจากไปทำงานมาใช่ไหม
ครับ
ทำงานอยู่ 4-5 ชั่วโมง เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย <laughs> คิดถึงกันมากครับ
ไปเล่นอยู่นู่นไป
<laughs> คิดถึงกันมากครับ ดู เฮ้ย นี่ ยืนคอยตั้งนานนะครับจนกว่าน้องจะมา พอเห็นหน้ากันเสียงร้องเอ๊กเลย นี่ เอาไปทำอะไร เห็นคิดถึงกันทำไมไปยืนอยู่ห่างกันอย่างนั้น เร็ว มาแล้วมาแล้วไปจะขึ้นก้อนหินให้ได้ด้วย
ไม่อยากจะรีบนะอยากจะรีบ
<laughs> อยากขึ้นก้อนหินลองดู ยังไม่เคยขึ้นสักที ครับ นี่น้องร่มเย็นก็เพิ่งกลับมาจากทำงาน ไปทำช่วงบ่ายครับทำช่วงบ่ายแล้วก็กลับมา เร็วครับ
มาเหนื่อยเหนื่อยไม่อยากจะเล่น
<laughs> ยังไม่เล่นครับยังเหนื่อยอยู่ เดินทางมาไกล อะไรชอบอะไรตรงนั้นวะ อันนี้เร็ว นี่กล้วยน้ำว้าจะมาหาแต่ เข้ากล้องตลอดเลย หาของไม่เล่นในวัน ของเล่นเราอยู่ไหน เร็ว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 ดูจะไปนั่งก้อนหินแล้ว เอ้ย <laughs> ดู สงสัยคันตูด นี่ครับ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเอ้ยโอ้ เอ้ยได้ของเล่นแล้ว สนุกเลยทีนี้ <laughs> เฮ้ย มีเสียงด้วย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ครับกล้วยน้ำว้านี่ชอบมากเลยครับของเล่น ลุยแล้ว เมื่อกี้ไม่มีของเล่นยังเหงาอยู่เนาะ ยังไม่ล่าเริงนี่ลมเย็นเล่นไปแล้วครับ กำลังเล่นเป็นครั้งแรกเนาะในหลายคลิปมา
ใช่ครับ เริ่มชินกับของเล่นครับ
ใช่ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมอบของเล่นมาให้ตั้งหลายตัวนะครับแต่ก็หมดลมไปหลายตัวแล้ว อาจจะเหลือไม่กี่ตัว
เรือตัวสุดท้ายครับ
อาจจะเหลือแค่ตัวสองตัวแหละประมาณนี้เนาะ นอกนั้นก็หมดลมหมดแล้วจุกหายครับ ไม่ใช่แล้วจุกหาย ดูครับ เอ้ยยังชอบเลย ขึ้นขี่เลยก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลมเย็นนี่ไม่ได้เล่นกับเขาหรอกน้องกล้วยน้ำว้าเล่นหมดพี่ให้ พี่แย่งเล่นหมดเลย เอ้ยเออให้เล่นบ้างเอ้ยนี่เห็นไหม เล่นก็ได้นะ นี่ไม่ให้เล่นใช่ไหม <laughs> แย่งเอาก็ได้ครับ ไอ้นี่ครับ ถ้าดูข้างหลังไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนครับ เอ้ย <laughs> เวลาให้เล่นก็ไม่เล่นได้นี่ เป็นตรงไหนนี่ นู่น มาแล้วมาแล้ว เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตาม กด Subscribe ได้ครับ นี่ขาหลังก็เล่นได้นะ
ได้
เล่นได้ทุกขานะครับ
ไล่
นี่แหละไอเหยียบแบบนี้แหละจุกหายหมดครับ น้องกล้วยน้ำว้าได้กี่เดือนแล้วควัน ปีหนึ่งเนาะ
ปี2 เดือน
ปี2 เดือนนะครับ แล้วลมเย็น ได้9 เดือนยัง
เดือน10 เดือน
10 เดือน <laughs> ไอ้นู่นละ10 เดือน10 เดือนกับ14 เดือนใช่ไหม13 หรือ 14
สี่ครับ
14 เดือนครับ เราต้องมีหลายๆตัวแล้วเนาะไม่ต้องแย่งกัน หรือหลายตัวก็แย่งกันเหมือนเดิม แต่แย่งกันแหละสนุกดีใช่ไหม เอ้ยจะขึ้น ก้อนหินแล้วไงลมเย็น <laughs> มาเล่นเขานี่แล้ว เดี๋ยวตกก้อนหิน แย่เลย มาฮะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยนี่รู้จะคู่แฝดไหม
ไม่ทำไม่
<laughs> รู้จะคู่แฝดยังเนี่ย นู่น เอามา ประลองฝีมือหน่อย มาแล้ว ลุย ฮึด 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 <laughs> นี่ไง ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ พี่มิวมอบ อาหารมาให้1 คันรถครับผม เพราะควานก็ไม่ค่อยว่างครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย <laughs> ครับงานเยอะครับ
มีแต่งานยุ่งเยอะ
มีแต่งานยุ่งๆเลยครับ
ครับสับปะรดเริ่มมีแต่ยาอย่างเดียว
ไม่หญ้าก็สับปะรดไม่สับปะรดก็หญ้าอยู่นี่ครับก็เลย
ใช่
ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปให้ชมนะครับ ก็นานๆที่อาจจะได้เห็นกันครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ
อ่า
ที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องของเราเนาะควาน
ใช่ครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป
<laughs> กำลังใจที่ไปหายาด้วย
หายาด้วยครับ
<laughs> มีผู้ติดตามขึ้นมาเยอะเราก็ดีใจใช่ไหมควาน
ใช่ครับ
เออ นี่ครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ